สวัสดีครับสวัสดี FC ช่องญ้ออินเตอร์พารวยทุกท่านนะครับก็มาเจอกันนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะ ก็คลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตรนะครับเด่น10หน่วยบนนะครับนะ ก็มาจับประกบกันนะครับก็สำหรับ10หน่วยบนนะครับ นะครับก่อนอื่นนะครับแอดขอท่านละ1ไลค์1แชร์นะครับเพื่อเติมแรงใจให้แอดนะครับมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องญ้ออินเตอร์พารวยนะครับนะ ก็ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับเนาะจะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับเวลาแอดลงข้อมูลมานะครับนะก็ หลายท่านนะครับขอมากันมาเยอะนะครับเด่น10หน่วยบนนะครับ อ่ะนะครับไปดูกันเลยนะครับ ก็ เด่น10หน่วยบนนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ผลที่ออกนะครับ5 8 3นะครับผ่านนะครับ8อยู่นี่นะครับ เนาะ สำหรับงวดนี้นะครับตัวที่เด่นนะครับได้เด่นตัวเดิมนะครับ8 7 4 2 0นะครับนี่นะครับ ได้เด่นตัวเดิมนะครับนะก็ รอชมกันนะครับนะ อ่ะไปนะครับไปต่อนะครับสำหรับเด่น10หน่วยบนสูตร B นะครับนะก็เดี๋ยวมาจับคู่ทีหลังนะครับ10หน่วยบนสูตร B นะครับก็อันนี้ก็ สถิติก็เดินยาวมาเหมือนกันนะครับนะถูกมาตลอดนะครับนี่นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ออก5 8 3นะครับผ่านนะครับมา2ตัวเลยนะครับ8 3นะครับมาครบนะครับนะ ก็สำหรับงวดนี้นะครับ ผลที่ได้นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ เนาะ ก็เดี๋ยวมาจับชนกันนะครับกับสูตร A นะครับเนาะแล้วก็มาจับคู่เลยนะครับ รอผลนะครับ อ่ะมานะครับ ทีนี้นะครับแอดจะมาจับ นี่นะครับ เด่นสูตร A กับ เด่นบนสูตร A นะครับกับ10หน่วย A เนี่ยนะครับก็ เห็นหลายๆท่านทักท้วงแอดมานะครับก็บอกว่า เอาสูตร A นะครับเด่นสูตร A นะครับจับกับ10หน่วยสูตร A เนี่ย ค่อนข้างจะมานะครับนะค่อนข้างจะ แม่นนะครับก็ดูนะครับ งวดแรกนะครับ5801อันนี้58082นะครับนะ ก็ชน580นะครับ ก็มา0นะครับเนี่ย807นะครับ มาตัวต่างด้วยนะครับเนี่ย นะ ส่วนงวดนี้นะครับ สูตรนี้ผิดนะครับ นะเพราะว่าชน5ตัวเดียวมาสูตรเดียวนะครับมา1นะครับ ผลออก417ผ่านนะครับ อันนี้4790 36907นะครับผลออกนะครับ405นะครับ ตัวนี้มาตัวชนนะครับ0นะ มาตัวชนนะครับ ไม่มาตัวต่างนะครับ ทีนี้ก็ งวดนี้นะครับชน2นะครับผลออก594นะครับตัวชนไม่มานะครับมาตัวต่างนะครับนะ9เนี่ยนะครับ4นี่นะครับ583นะครับเนี่ยก็38นะครับมาตัวต่างนะครับ นี่นะตัวชนไม่มา งวดนี้นะครับตัวชนนะครับ8กับ0นะครับ มาดูกันนะครับ ว่าตัวชนจะมาไหมหรือจะมาตัวต่างนะครับ เดี๋ยวมาทีนี้เรามาจับ คู่10หน่วยบนนะครับนะสูตร A กับสูตร B นะครับ เดี๋ยวเอาสูตร A มาคัดอีกทีหนึ่งนะครับนะ นะครับ อันนี้ก็ เป็น2ตัวบนนะครับ2ตัว บน ไปกลับนะครับ01นะครับกย65นะครับ นี่นะ10หน่วยบนสูตร A นะครับก็87420นะครับ A นะครับ87420นะครับ สูตร B นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับนะ จับชุดแรกเลยนะครับนะก็สูตร A นะครับ ก็81นะครับ82นะครับ83 83ตัวเดิมอีกแล้วนะครับ84นะครับ85นะครับ86นะครับนะ71นะครับ72นะครับ73 74 75 76นะครับ41 42 43 44นะครับ45 46นะครับ21 23 24 25 21อ๋อลืม22ไปนะครับ22แล้วก็26นะครับ01นะครับ02 03 04 05 06นะครับเลขชนนะครับ เลขชน ชนนะครับ8ไม่ชนนะครับ7ไม่ชนนะครับ4ชน4นะครับตัวแรกชน4นะครับ2นะครับ ชน2นะครับ ชน4กับ2นะครับนะ ชน4กับ2นะครับ ทีนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ต้องมา1คู่แน่นอนนะครับ 100% นะครับนะ มาแน่นอนนะครับ 1,000,000% นะครับนะ มาแน่นอนอยู่ในนี้นะครับ1คู่นะครับนะ นี่นะครับ ทีนี้นะครับเราเอาสูตร A กับเนี่ย10หน่วยบนกับเด่นบน A นะครับแล้วก็ นี่นะครับ10หน่วยบนนะครับสูตร นี้นะครับ นี่นะครับ A กับ C เนี่ย A กับ C เนี่ยก็จะชน8ตัวเดียวนะครับ แถมเด่นนะครับ เด่น A นะครับมาชนกับสูตร A 10หน่วย A นะครับก็ ชน8กับ0นะครับเนาะชน8กับ0นะครับ ถ้าตัว8มาจริงๆนะครับนะ ถ้าตัว8มาจริงๆนะครับ ก็ชุดเด่นนะครับก็จะอยู่แค่นี้นะครับ8นี่นะครับชุดเด่นนะครับ2ตัวบนนะครับไปกลับนะครับนะอันนี้ยังไม่ปักหลักนะครับนะ ยังไม่ปักหลักนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะสอดคล้องกันแล้วนะครับกับชุดนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับ อันนี้110หน่วยนะครับอันนี้10หน่วย2เนี่ย2นี่จะเด่นอีกแล้วนะครับเนี่ย28 25 28 20 21นี่นะครับนะ เนี่ย2นะครับชนนะครับ1 2นะครับ3 4 4สูตรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคู่2ก็ทิ้งไม่ได้นะครับนะคู่2นะครับเนี่ย นี่ครับ2นะครับ เนี่ยนะครับเพราะว่ามันชน2นะครับเนาะ110หน่วยชน2ด้วย10หน่วยก็มาชน2กับ4นะครับนะ แต่คู่ที่ชนนะถ้าเอาเราเอามาจับคู่ต่างนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ2สูตรเด่นบน A กับ เด่น10หน่วยบนสูตร A นี้นะครับ ก็มาดูนะครับ มันชนคู่ไหนบ้างนะครับนะ ก็58มีไหม58มีนะครับ58มีนะครับนี่นะครับ58นี่นะครับคู่เด่นนะครับเด่น2ตัวบนนะครับชุดแรกนะครับ58นะครับ57 57ก็มีนะครับแต่อันนี้เป็นตัวต่างนะครับนะเป็นตัวรองนะครับ57อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ57 54 54ก็มีนะครับเนี่ย54 52 52ก็อยู่ในตัวเด่นอยู่แล้วนะครับนะ52นะ52นะครับ50นะครับ50กับ05นะครับเนี่ย ชุดนี้นะครับนะ อันนี้ก็เป็นตัวรองนะครับนะ แล้วก็88นะครับ88ไม่มีนะครับ87 87ไม่มีนะครับ84นะครับ84เนี่ยนะครับชุดเด่น84นะครับ82นะครับเนี่ย82 80นะครับ80ไม่มีนะครับ แล้วก็0 08นะครับ08ก็ไม่มีนะครับ07 07ก็ไม่มีนะครับ04 04ไม่มี0202มีนะครับ02มีนะครับ02นะครับ00 00ไม่มีนะครับ ทีนี้ก็เป็น18นะครับ18มีนะครับนี่นะครับ18 18นะครับ17 17มีนะครับ17มีนะครับ นะแอดวงไว้นะครับ สมาชิกมองไม่เห็นนะครับ17 14 14มีนะครับ นี่นะครับ12 12มีนะครับ1221นี่นะครับ1221อยู่ในชุดเด่นนะครับ แล้วก็10นะครับ1001นี่นะครับอยู่ในนี้นะครับนี่นะ อันนี้คือชุดเด่นนะครับนะ ชุดเด่น10หน่วยบน แต่ถ้านะครับเนี่ยแต่ถ้ามันชนจริงๆนะครับ นะ ชน110หน่วยกับชนคู่โต๊ดนะครับ คู่นี้นะครับ28นะครับถ้าทุกสูตรนะครับตัวที่ชนเด่นไม่หลุดนะครับนะ มาคู่นี้แน่นอนเลยนะครับเนี่ย สำหรับ2นะครับที่แอดดับ110หน่วยนะครับนะอย่าตัดทิ้งเลยนะครับนะเพราะเลขมันเด่นนะครับเด่นชนดับเลือกเด่นนะครับนะอย่าตัดทิ้งนะครับเนาะ ก็ สมาชิกก็ถ้าไม่ชอบตามที่แอดวงให้ก็สมาชิกก็พิจารณาเอานะครับ เนาะก็ผิดถูกก็ว่ากันตามสูตรนะครับ นะครับ อันนี้คือคู่เด่นนะครับส่วนตัวที่แอดชอบนะครับตอนนี้นะครับที่มองอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้เลยนะครับ ชุดเดียวนะครับ82เนี่ย แต่สมาชิกก็อย่าชะล่าใจนะครับนะเพราะว่า82 85นี่ก็ชนเหมือนกันนะครับแต่มันชนคู่เดียวคือ82นะครับเนาะ ก็อย่าลืมนะครับอันนี้คือ110หน่วย110หน่วยนะครับอ่ะอันนี้110หน่วย อันนี้10หน่วยมาจับชนนะครับ อ่ะ28 58ก็ชนนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็ชนนะครับชนหลายสูตรแต่ว่าที่เรา เล็งเด่นที่แรกนะครับก็คือตัวนี้นะครับนะ อ่ะนะครับ สมาชิกก็พิจารณาเอาแล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับแอดก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอทุกท่านเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยครับนะก็ สำหรับคลิปนี้แอดจบแค่นี้เพียงแค่นี้นะครับสมาชิกสวัสดีครับ